เสร็จแล้วเราก็ตั้งได้เลยแบบนี้ เป็นไง ง่ายๆ วันนี้นะครับผมมีเทคนิคดีๆสำหรับการทำราวตากผ้าแบบ DIY ด้วยท่อ พี วี ซี มาแนะนำนะครับ วันนี้นะครับนี่มุมเข้ามา ผมก็จะใช้เป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อที่ขนาดใหญ่จะได้รับน้ำหนักได้ดีนะครับ ก็คือตัดตามนี้เลยนะครับ ความยาวความสูงอยู่ที่เรากำหนดนะครับ แต่ละคนอาจจะใช้ไม่เท่ากันนะครับ วิธีการประกอบนะครับ ให้ประกอบด้านบนก่อนนะครับ นี่ ด้านบนก็จะมีนี่เลย ตัวนี้เป็นคานนะครับ อ่า ให้เอาเนี่ย ทากาว นี่ผมก็จะใช้เป็นแปรงแบบนี้เลยทากาว ทากาวเลยแบบนี้ นี่ผม ทากาว ลักษณะนี้ เสร็จแล้ว ให้เอาตัวนี้ตัวสั้นลงมาอีกฝั่งหนึ่ง ทำลักษณะนี้ ทากาว ทากาวฝั่งเดียวพอ แต่ทาให้ทาให้เยอะหน่อย ปึ๊บ อันนี้เป็นความสูง นี่ จะได้เป็นลักษณะนี้ ต่อไปให้ประกอบ สามทาง เข้ามาใกล้ๆหน่อยแบบทางนะครับ นี่ประกบเข้าไป วางให้ตรง เล็ง ทำไมถึงให้ทำแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราจะได้ประกบ ตรงกลาง ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ฝั่งทางนี้จะได้ทำง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ มาดู นี่ ทากาวเหมือนเดิม ก็ประกอบแบบใช้งานจริงเลยนะครับ อันนี้นะครับ นี่ บูมดู สอดเข้าไป นี่ จะได้ลักษณะนี้ นี่ คราวนี้ฝั่งนี้จะง่ายแล้ว นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่จะต้องประกอบก็คือนี่ ฐานฝั่งนี้นะ ดู นี่ สุบลงไป อืม ลักษณะนี้เลย นี่ จะตรงพอดี ทากาวสามทาง บูม ใส่ฝั่งนี้ก่อนเข้ามา ใส่ฝั่งนี้ก่อน ปึ๊บ ใส่ไว้กด มันจะตรงพอดีเป๊ะ อืม นี่ อันนี้คือส่วนข้างบนนะ ที่เราจะทำ ต่อไปประกอบข้างล่าง พลิกกลับมาฝั่งนี้ ปึ๊บ นี่ สิ่งที่ต้องประกอบก็คือ นี่ เป็นขาข้างล่าง เอาไว้ตากพวกผ้าห่มผ้าห่มได้ ทากาว ปึ๊บ เสา นี่ บูม กดลงไป ให้แข็งแรงเลย ให้แน่นเลย กดให้แน่นเลย เราจะได้แบบใช้งานได้ยาวๆนานๆนะ และตัวนี้นะ ที่ผมทำรับน้ำหนักได้ดีด้วย นี่ กดลงไปแบบนี้บูมปึ๊บ พอได้แล้วนะใครจะเอาฐานมาใส่อีกก็ได้แต่ ผมผมพอแล้วผมก็จะใส่เป็น สามทางตัวนี้นี่ประกบเข้าไปตรงมองตรงๆปึ๊บ กด ทึบ เอาให้แน่นเอาให้อยู่เลยทั้งสองฝั่งค่อยๆทำทีละขั้นตอนแบบผมได้เลยนะ นี่ปึ๊บ ฝั่งนี้ ใส่ เล็งให้ตรง กด นี่คราวนี้ถ้าตั้งมันจะไม่แข็งแรงผมก็เลย นี่ดัดแปลงเจ้าตัวนี้มา ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ยเอาไว้ต่อเป็นขาปึ๊บนี่ ได้แล้วมันจะตรงลักษณะนี้เสร็จแล้วนี่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลือกก่อน อันนี้จะต้องหงายขึ้นแบบนี้ อ่าเพื่อเป็นเท้านะเพื่อเป็นเท้า โอเค ทากาวปุ๊บ เล็งให้ตรง ดัน แค่นี้เอง ง่ายๆ สำหรับการทำราวตากผ้านะ เล็งให้ตรง ลักษณะนี้ทำทั้งสองฝั่ง ปึ๊บยัดเข้าไปเล็ง นี่ แบบนี้ได้เลยบูม ง่ายๆ นี่ ปล่อยให้แห้งแป๊บหนึ่งนี่เสร็จแล้วเราก็ตั้งได้เลยแบบนี้ เป็นไง ง่ายๆตัวนี้รับน้ำหนักได้ดีนี่เราห้อย แขวนเสื้อได้เลยชั้นล่างที่ผมทำแบบนี้เพราะอะไร ตากผ้าห่มดู นี่ผมเว้นช่องไฟไว้พอดีเลยนี่ ตากผ้าเช็ดตัวได้เวลาเราอยู่ห้องอยู่หอคนเดียวได้เลยนะแบบนี้ ใครคิดว่าวิธีการทำราวตากผ้าแบบนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับดู